ศัตรูที่แท้จริงของเราคือใคร พระพุทธเจ้าทรงเตือนใจว่า ไม่ใช่ศัตรูที่ยืนอยู่ข้างนอก แต่คือศัตรูที่ซ่อนตัวอยู่ภายในจิตใจของเราเองเรื่องเล่านิทานชาติก่อเรื่องนี้เล่าถึงนักรบผู้กล้าที่ต่อสู้ชนะสงครามมาทุกครั้งแต่กลับพ่ายแพ้ให้กับศัตรูที่มองไม่เห็นความจริงนี้ ชวนให้เราหยุดคิดว่าเหตุใดชีวิตของใครหลายคน จึงต้องลำบากทั้งๆที่ไม่มีใครภายนอกมาตีตรอกทำร้ายพวกเขาเลย ในอาณาจักรโกศล ซึ่งรุ่งเรืองมีหนุ่มนักรบชื่อวิชิตเติบโตมาท่ามกลางการฝึกฝนวิชาการต่อสู้ ตั้งแต่ยังเด็กร่างกายของเขาแข็งแรงราวเหล็กมือจับดาบได้หนักกว่าคนทั่วไปหลายเท่า เขามีความสามารถพิเศษ ทั้งจับดาบสองเล่มต่อสู้ พร้อมกันได้คล่องแคล่วเหวี่ยงหอกแม่นยำ ยิงธนูไม่พลาดทุกครั้งที่เขายืนอยู่บนสนามรบเสียงห้างแห่ และแววตาของประชาชน ก็ยกย่องเขาเหมือนวีรบุรุษ เมื่ออายุ 18 ปีวิชิตถูกคัดเลือก เข้าเป็นทหารหน่วยพิเศษของพระราชากองทัพของเขาชนะสงครามครั้งแล้วครั้งเล่าจากการต่อสู้กับอาณาจักรกัมคทาจนถึงสมรภูมิอื่นๆ เขาล้มศัตรูเป็นจำนวนมากชื่อเสียงของเขากระจายไปทั่วแผ่นดินชาวบ้านเรียกเขาว่า ดาบมัจจุราช ดาบที่นำความตายมายังศัตรูหลายครั้งศัตรูยอมแพ้เพียงได้ยิน ชื่อของเขาจนเมื่ออายุ 30 ปีพระราชาทรงยกย่องให้เป็นแม่ทัพใหญ่ แทนบิดาผู้คนเคารพนับถือเขาอยู่จุดสูงสุดของชีวิต และเชื่อมั่นว่าไม่มีใครเอาชนะเขาได้ แต่เมื่อชื่อเสียงและอำนาจเพิ่มขึ้นภายในใจของวิชิต เริ่มมีรอยร้าว เล็กๆแต่ชัดขึ้นทุกวันเขาโกรธง่ายขึ้น กับเรื่องเล็กน้อย เริ่มหลงใหลในสุราและผู้หญิงรู้สึกอิจฉาเมื่อคนอื่น ได้รับคำชื่นชมจิตใจที่เคยแน่วแน่เริ่มสั่นคลอนความรู้สึกเหล่านี้ค่อยๆแทรกซึมเข้ามาเหมือนเงามืดที่ไม่เคยเขย่าเขามาก่อน จนวันหนึ่งฤาษีผู้เฒ่าที่อาศัยอยู่ในป่าก็สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงนี้และเรียกวิชิตมาพูดคุยด้วยท่าทีอ่อนโยนและตั้งใจฟัง เมื่อนั่งลงเคียงหน้าฤาษีถาม ด้วยความห่วงใยวิชิตเปิดใจเล่าถึงความทุกข์ที่ค้างคาในใจว่า เขารู้สึกไม่ถูกต้องบางอย่างอารมณ์แปรปรวนโกรธง่ายหันไปพึ่งสุราเพื่อหนีความว้าวุ่น และคิดมากถึงคนที่ดูเหมือน จะเป็นศัตรูทั้งๆที่อาจเป็นเพียงความสงสัยในใจของตนเองฤาษีพยักหน้าและบอกว่าสิ่งที่วิชิตเรียกว่าศัตรูภายนอกนั้น ไม่อันตรายเท่าศัตรูภายในเพราะศัตรูภายในอยู่กับเราเสมอรู้จุดอ่อนของเรา และโจมตีเราในเวลาที่เราไม่ทันระวัง ไม่นานหลังจากนั้น อาณาจักรองคทางเหนือประกาศสงครามกองทัพของอังคมีกำลังมากกว่าโกศลสองเท่าพระราชาเรียกวิชิตเข้าเฝ้าและมอบภารกิจ ให้นำทัพไปสู้วิชิต เตรียมกำลังเลือกทหารที่แข็งแรง เตรียมอาวุธและเสบียงท่ามกลางเสียงเชียร์และธงชัย แต่เส้นทางเดินทัพถูกฝนตกหนักทำให้กองทัพเคลื่อนช้ากว่าที่วางแผนไว้ความหงุดหงิด และความโกรธผุดขึ้นในใจ วิชิตเขาตะโกนสั่งทหารพยายามบีบให้ก้าวเดินเร็วขึ้นแม้ใจของคนรอบข้างจะหนึ่งแน่นด้วยความอ่อนล้า ในคืนก่อนการปะทะวิชิตนอนไม่หลับคิดถึงชัยชนะว่ารางวัลและตำแหน่ง จะรออยู่ตอนกลับเขาคิดสงสัยว่าคนที่ท้วงติงอาจอิจฉาหรือเป็นสายของศัตรูความสงสัยนั้น ยิ่งกัดกร่อนจิตใจเขาหันไปดื่มสุรา เพื่อจะหลับแต่สุรากลับเพิ่มความร้อนรุ่มในอกเช้าวันรุ่งขึ้นแม้ศีรษะยังปวดจากสุราเขาตัดสินใจเดินหน้าตามแผน โดยไม่รอการเตรียมตัวของทหารบางคนยังไม่ได้อาหารบางคนยังไม่ได้ใส่ชุดเกราะครบพวกเขารีบรุดออกไปกลางหมอกและสายฝนด้วยความไม่พร้อม เมื่อกองทัพข้ามแม่น้ำไปเกินครึ่งทางข้างหน้าอังคาได้ซุ่มโจมตีกองทัพศัตรูที่แท้จริงกลับมีจำนวนมากกว่าที่ประเมินไว้ถึง3 เท่า และนี่คือกับดักที่เตรียมมาเป็นอย่างดีศรพิษพุ่งมาในทุกทิศทหารโกศล ล้มลงจำนวนมากความอลหม่านและความสิ้นหวังก่อตัวขึ้นผู้กล้าบางคนถอยหนีแต่วิชิตไม่ยอมถอย เขายืนยันว่าจะสู้จนลมหายใจสุดท้ายความแน่วแน่ที่ก่อนหน้านี้เป็นแหล่งพลังกลับกลายเป็นความเรื่องเงียบที่บีบให้เขาตัดสินใจ โดยไม่ฟังเสียงเตือนจากภายใน เรื่องราวของวิชิตสอนเราว่าความสามารถและชัยชนะภายนอกไม่มีประกันว่าจะทำให้ชีวิตพบแต่ความสงบ หากเราไม่รู้จักระวังจิตใจตัวเองศัตรูที่อันตรายที่สุดคือความโกรธโมหะ หลงและความสงสัยที่เกิดขึ้นในจิตใจ การตระหนักรู้ฝึกใจให้มั่นและฟังเสียงเตือนของตัวเองตั้งแต่แรกย่อมสำคัญกว่าการมองหาศัตรูจากภายนอกเสมอพระพุทธองค์ทรงชี้ ให้เห็นว่าเมื่อล้างอคติขจัดความริษยา และรู้จักฝึกใจเราจึงจะสามารถเอาชนะศัตรูภายในได้จริงอยู่ชัยชนะเหนือผู้อื่น อาจนำชื่อเสียงมาแต่ชัยชนะเหนือใจตัวเองเท่านั้นที่นำมาซึ่งปัญญาความสงบ และชีวิตที่แท้จริงมีค่า หนึ่งกลุ่มศัตรูรอบตัวเขาเหวี่ยงดาบไปมาฟันศัตรูล้มลงเป็นทอดๆทักษะการต่อสู้ของวิชิต ยังคงเหนือชั้นแม้ศัตรูจะมีจำนวนมากกว่าแต่เขาต่อสู้มาเป็นเวลานานจนร่างกายเริ่มอ่อนล้าแขนที่ถือดาบสั่นลมหายใจไม่เพียงพอมีลูกศรหลายดอกปักอยู่บนร่างกายเลือดไหลออกมาจากบาดแผลหลายแห่งศัตรูล้อมรอบเขาแน่นขึ้นเรื่อยๆทหารโกศลที่เหลือพยายามเข้าช่วยก็ถูกยิงล้มไปทีละคนวิชิตรู้ดีว่าแพ้แน่แต่ความยิ่งใหญ่ในใจไม่ยอมให้เขายอมแพ้ข้าคือวิชิตดาบมัจจุราชข้าจะไม่แพ้เขาพยายามก้าวต่อแต่แล้วหอกเล่มหนึ่ง ก็แทงเข้าที่สะโพกด้านซ้าย ยอทำให้เขาคุกเข่าลงศัตรูพร้อมใจกันรุมโจมตีดาบหอกและขวานเหวี่ยงเข้ามาจากทุกทิศทางจนวิชิตล้มลงกับพื้นอย่างช้าร่างที่เคยแข็งแรงบัดนี้เต็มไปด้วยบาดแผลแสงสายตาเริ่มมัวเลือนเขามองเห็นทหารของตัวเองวิ่งหนีเห็นศัตรูยืนชัยชนะเหตุใดข้าถึงแพ้ แม่ทัพของอังคาเดินเข้ามาจับเขาไว้อย่าให้ตายเราจะพาไปให้พระราชาดูทหารยกร่างของวิชิตขึ้นเกวียนพาไปยังค่ายศัตรูความเจ็บปวดทั้งร่างกายและจิตใจทำให้เขาแทบหมดสติเลือดไหลไม่หยุดร่างสั่นเทาด้วยความหนาวคนที่เคยเป็นวีรบุรุษบัดนี้กลายเป็นเชลยถูกมัดมือมัดเท้าเหมือนสุนัขความอับอายทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดมากกว่าบาดแผลเขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองทำไมทุกอย่างถึงเป็นเช่นนี้ข้าทำผิดตรงไหน แต่แล้วในกลางดึกคืนหนึ่งเสียงนกฮูกร้อง3 ครั้งทหารยามหลับไปหมด เหมือนมีเวทมนต์ปรากฏขึ้นฤาษีผู้เฒ่าที่วิชิตเคยพบปรากฏตัวท่ามกลางค่ายเขาใช้มีดตัดเชือกที่มัดวิชิต วิชิตรีตามไปอย่างระมัดระวังทั้งสองเดินหลบลี้เข้าไปในป่าลึกเมื่อห่างจากค่ายศัตรูพอสมควรฤาษีหยุดและพักรักษาบาดแผลของวิชิตด้วยสมุนไพรขอบพระคุณท่านฤาษีท่านช่วยชีวิตข้าไว้วิชิตกล่าวด้วยความซาบซึ้งแต่ฤาษีทำหน้านิ่งตอบว่า ข้าเชื่อร่างกายเจ้ารอดแต่จิตใจเจ้ายังไม่รอดเจ้าพ่ายแพ้สงครามไม่ใช่เพราะศัตรูภายนอกแต่เพราะศัตรูภายในจิตใจเอง เอง วิชิตไม่เข้าใจศัตรูภายในฤาษีอธิบายด้วยน้ำเสียงเข้มข้นว่าเขาแพ้ไม่ใช่เพราะศัตรูมีจำนวนมากกว่าแต่เพราะเขาโกรธง่ายไม่ฟังคำแนะนำของผู้ใต้บังคับบัญชาหลงในชัยชนะอยากได้รางวัลคำชมและสงสัยคนอื่นไม่ไว้วางใจใครและความยิ่งไม่ยอมรับความผิดพลาดของตนนี่คือศัตรูภายในที่แท้จริงวิชิตเงียบไปเพราะทุกคำพูดเป็นความจริง ฤาษีพูดต่อพระพุทธเจ้าตรัสว่ามนุษย์ทุกคนมีศัตรู5 ตัวในจิตใจตัวแรกคือความโกรธมันทำให้ตัดสินใจผิดทำร้ายคนที่รักสูญเสียเหตุผลวิชิตโกรธทหารที่เดินช้าโกรธผู้ให้คำแนะนำโกรธศัตรูที่กล้ามาสู้ความโกรธทำให้เขาโจมตีโดยไม่วางแผนตัวที่สองคือความโลภมันทำให้เราไม่รู้จักพอต้องการมากกว่าที่มีวิชิตโลภชัยชนะโลภรางวัลโลภคำชมโลภชื่อเสียงความโลภนี้ทำให้เขารีบร้อนและไม่ให้ทหารพักตัวที่สามคือความหลงทำให้เราเห็นสิ่งที่ไม่จริงเจ้าหลงไหลในชัยชนะในอดีตคิดว่าจะชนะไปตลอดโดยไม่เห็นอันตรายที่แท้จริงตัวที่ สี่คือความริษยาทำให้เราไม่มีความสุขไม่ยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่นวิชิตอิจฉา นายทหารผู้มีความสามารถและสงสัยคำแนะนำดีๆทำให้โดดเดี่ยวไม่มีใครช่วยเหลือจริงใจและตัวที่ห้าอันตรายที่สุดคือความหยิ่งผยองมันทำให้คิดว่าตัวเองเหนือกว่าใครไม่ฟังใครไม่ยอมรับความผิดพลาดนี่คือสาเหตุแท้จริงของความพ่ายแพ้ของวิชิต วิชิตฟังแล้วน้ำตาไหลเขาเห็นความจริงอย่างชัดเจนทุกสิ่งที่ฤาษีพูดถูกต้องเขาแพ้ไม่ใช่เพราะศัตรูภายนอกแต่เพราะศัตรูภายในจิตใจของตัวเอง เขาถามด้วยความหวังว่าข้าจะเอาชนะศัตรู5 ตัวนี้ได้อย่างไร ฤาษียิ้มและตอบว่าการเอาชนะศัตรูภายในยากกว่าศัตรูภายนอกหลายเท่า แต่ถ้าทำได้ชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงไม่มีศัตรูภายนอกตัวไหนทำอันตรายเราได้อีกพระพุทธเจ้าสอนวิธีเอาชนะแต่ละตัวชัดเจน การเอาชนะความโกรธเริ่มจากการรู้ตัวว่าโกรธเมื่อใจร้อนหัวใจเต้นแรงอยากด่าอยากตีให้หยุดหายใจเข้าลึกๆนับ1 10อย่าพูดหรือทำอะไรความโกรธเหมือนไฟหากไม่เติมฟืนมันจะดับแต่ถ้าเติมฟืน ด้วยคำรุนแรง หรือการกระทำจะลุกโชติช่วงจำไว้ว่าความโกรธทำร้ายเราเองก่อนที่จะถึงคนอื่นการเอาชนะความโลภต้องฝึกความพอใจในสิ่งที่มีทุกเช้าเมื่อตื่นให้คิดถึงสิ่งดีๆที่เรามีเช่นชีวิตสุขภาพอาหารที่นอนหลายคนไม่มีความสุขไม่ใช่เพราะมีน้อยแต่เพราะอยากได้มากเกินไปการมีเป้าหมายไม่ผิดแต่ความโลภจนไม่สุขในปัจจุบันคือคอว หามโง่ให้ถามตัวเองว่าสิ่งที่ต้องการนั้น สร้างความสุขจริงหรือแค่ความต้องการชั่วคราว เมื่อเรามองลึกลงไปในใจเราจะเห็นว่าความหลงคือศัตรูที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเราเองความหลงทำให้เราเชื่อว่าสิ่งต่างๆ จะทำให้เราสำคัญขึ้น ความจริงคือทุกสิ่งในชีวิตไม่มีอะไรยั่งยืนทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ชัยชนะวันนี้อาจกลายเป็นความพ่ายแพ้ในวันพรุ่งนี้ความสวยงามจะเหี่ยวเฉาความแข็งแรงจะอ่อนแอความร่ำรวยจะหมดไปความไม่เที่ยงนี้ทำให้เราเข้าใจว่าไม่ควรยึดติดกับสิ่งใดมากเกินไปไม่หลงในชัยชนะไม่ท้อแท้ต่อความพ่ายแพ้อยู่กับปัจจุบันทำดีที่สุดในวันนี้และยอมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ การเอาชนะความริษยาต้องเริ่มจากการฝึกยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่น เมื่อเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จแทนที่จะอิจฉาให้เรายินดีและมองว่าเขาเป็นแรงบันดาลใจ ไม่ใช่เป้าหมายของความอิจฉาความริษยาไม่ช่วยให้เราเก่งขึ้นแต่สร้างแต่ความทุกข์หากเรายินดีกับคนอื่น เราจะรู้สึกเบาใจมีความสุขและคนรอบข้างก็จะอยากอยู่ใกล้ ส่วนการเอาชนะความหยิ่งผยองและมานะต้องฝึกความถ่อมตนยอมรับว่า เราไม่รู้ทุกสิ่ง ไม่มีใครสมบูรณ์แบบเราก็สามารถผิดพลาดได้ฟังคำแนะนำของคนอื่นแม้เขาจะอายุน้อย หรือมีตำแหน่งต่ำกว่าบางครั้งความรู้ของเขาอาจดีกว่าเราเมื่อทำผิดยอมรับความผิดไม่ปกปิดไม่แก้ตัวและไม่โทษใครความถ่อมตนไม่ใช่ความอ่อนแอแต่เป็นความแข็งแรง เพราะผู้ที่ยอมรับความผิดพลาดได้จะเติบโตเร็วกว่า และเรียนรู้ที่จะเคารพทุกคน หลังจากอยู่กับฤาษี3 เดือนวิชิตเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงบาดแผลทางร่างกายหายดีแต่ที่สำคัญกว่าคือบาดแผลในจิตใจเขาเริ่มหายเป็นปกติเขาฝึกสมาธิทุกวันสังเกตจิตใจตัวเองเมื่อโกรธเขารู้ตัวและหยุดหายใจปล่อยวางเมื่ออยากได้อะไร เขาถามตัวเองว่านี่คือความต้องการจริงหรือเพียงความปรารถนาเขาเริ่ม มีความพอใจในสิ่งเล็กน้อยเห็นความไม่เที่ยงของทุกสิ่ง ไม่ยึดติดกับอดีตไม่กลัวอนาคตที่ไม่แน่นอนเรียนรู้ที่จะฟังยอมรับและถ่อมตน วันหนึ่งเขาบอกฤาษีว่าต้องกลับไปเมืองหลวงเขารู้ว่าตัวเอง ยังถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้แพ้สงคราม และนายทหารหลายคนอยากลงโทษแต่เขากลับไปเพราะเขารู้สึกว่าต้องรับผิดชอบข้าต้องรับผลของการตัดสินใจของข้า ฤาษียิ้มและตอบว่านี่คือความกล้าหาญที่แท้จริงกล้าเผชิญหน้ากับความผิดพลาดของตัวเอง ระหว่างทางกลับเมืองวิชิตได้ยินข่าวว่าพระราชาโกรธมากและสั่งให้จับเขามาลงโทษแต่เขาไม่กลัวไม่โกรธมีเพียงความเสียใจที่ทำให้คนอื่นลำบากเมื่อถึงเมืองเขาเดินตรงไปที่พระราชวังคุกเข่าที่หน้าประตูและกล่าวอย่างสัตย์จริงข้าขอรับโทษสำหรับความผิดพลาดของข้าข้าหยิ่งในความสามารถของตัวเองข้าโกรธง่ายข้าโลภ และปล่อยให้ความหยิ่งครอบงำจิตใจจนตัดสินใจผิดพลาดข้าพร้อมรับโทษทุกอย่างที่ควรได้รับ ทุกคนในห้องเงียบไปพระราชามองวิชิตอย่างละเอียด เห็นความจริงใจ และการเปลี่ยนแปลงพระองค์ตรัสว่าคนส่วนใหญ่เมื่อทำผิดมักโทษคนอื่นโทษสถานการณ์แต่เจ้ากลับยอมรับความผิดไม่แก้ตัวไม่หลบหนีนี่คือเครื่องหมายของผู้ที่เติบโตแล้วเจ้าจะไม่ได้เป็นแม่ทัพอีกต่อไปแต่จะไปเป็นครูฝึกทหารสอนสิ่งที่เจ้าเรียนรู้ให้คนรุ่นใหม่ พระพุทธเจ้าสอนว่าศัตรูภายในอันตรายกว่าศัตรูภายนอกมาก เพราะเราสามารถเห็นศัตรูภายนอกเตรียมตัวต่อสู้ หรือหลบหนีได้แต่ศัตรูภายในซ่อนอยู่ในใจทำงานตลอดเวลาไม่หยุด หากเราไม่ระวังศัตรูภายในจะควบคุมชีวิตเราได้คนที่โกรธจัดมักทำร้ายตัวเอง และคนที่รักคนโลภไม่พอใจ แม้ร่ำรวยคนหลงในความสวยงามและชื่อเสียงทุกเมื่อสิ่งเหล่านั้นหายไปคนริษยาไม่มีความสุขแม้ตัวเองมีสิ่งดีๆคนหยิ่งมักล้มลงเพราะไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ สัญญาณของศัตรูภายในคือหากเรารู้สึกไม่สบายใจ โดยไม่มีเหตุผลทำอะไรแล้วเสียใจภายหลังทำร้ายคนที่รัก หรือทำลายสิ่งที่สร้างไว้มีปัญหากับคนรอบตัวบ่อยๆ คนอื่นไม่ชอบเราล้วนเป็นสัญญาณว่าศัตรูภายในกำลังทำงานการเอาชนะศัตรูภายในเริ่มจากการรู้จักตัวเองสังเกตจิตใจรู้ว่าโกรธโลภหลงเมื่อรู้ตัวต้องหยุดปล่อยวางฝึกทุกวันจนกลายเป็นนิสัยอย่าหวังผลเร็วการเอาชนะอาจใช้เวลาเป็นปีหรือหลายชาติ แต่ทุกก้าวที่เดินไปชีวิตจะเบามีความสุขมากขึ้น ในยุคปัจจุบันหลักการเดียวกันนี้สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันหลายคนมีปัญหา ในที่ทำงานโดนเพื่อนร่วมงานเกลียดโดนเจ้านายด่าทำงาน ไม่ประสบความสำเร็จลึกๆปัญหาเหล่านี้มักมาจากศัตรูภายในถ้าเราโกรธง่ายไม่ฟังไม่พอใจอยากได้ตำแหน่งหรือเงินมากเกินไปจะสร้างปัญหาให้ตัวเองและคนรอบข้างการสังเกตตัวเองฝึกสมาธิปล่อยวางและรู้จักความพอใจจะทำให้ชีวิตเราสงบมีความสุขและสามารถเผชิญทุกสถานการณ์ได้อย่างมั่นคง เมื่อเรามองลึกลงไปในชีวิตและจิตใจของเราเองเราจะเห็นความจริงว่า หากเราไม่พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องชีวิตก็จะไม่ก้าวหน้าไปไหนการหลงคิดว่าตัวเองเก่งกว่าที่เป็นจริงและไม่ยอมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะทำให้เราเผชิญความล้มเหลวอยู่เสมอความอิจฉาเพื่อนร่วมงานที่เก่งกว่าหรือประสบความสำเร็จแทนที่จะเป็นแรงบันดาลใจกลับทำให้เราเพิ่มความทุกข์ให้ตัวเองความหยิ่งที่ไม่ฟังคำแนะนำทำผิดพลาดแล้วไม่ยอมรับจะขัดขวางการเติบโตของเราได้ การแก้ไขเริ่มต้นด้วยการรู้จักศัตรูภายในตัวเราเองเมื่อรู้ว่าโกรธ ให้หยุดหายใจลึกๆนับ 1 ถึง 3 ก่อนพูดหรือทำสิ่งใดหากอิจฉาให้เปลี่ยนความรู้สึกนั้นเป็นการเรียนรู้และเตือนตัวเองว่ายังมีอะไรอีกมากที่เรายังไม่เข้าใจในครอบครัวก็เช่นกันความขัดแย้งส่วนใหญ่เกิดจากศัตรูภายในสามีและภรรยาทะเลาะกันเพราะความโกรธพูดคำรุนแรงทำให้อีกฝ่ายเจ็บปวดพ่อแม่บีบบังคับลูกให้เรียนเก่งหรือทำตามความฝันของตนเองเพราะความโลภอยากเห็นลูกประสบความสำเร็จลูกอาจเข้าใจผิดคิดว่าพ่อแม่ไม่รักไม่เข้าใจพยายามไม่เห็นความตั้งใจ และความรักของพ่อแม่พี่น้องอิจฉากันแย่งชิงความรักความสนใจจากพ่อแม่จนทำลายความสัมพันธ์และไม่ยอมขอโทษแม้รู้ว่าตัวเองผิดเพราะความหยิ่ง ครอบครัวจะอบอุ่นได้ก็ต่อเมื่อทุกคนรู้จักศัตรูภายในของตัวเองพูดคุยด้วยความสงบไม่ใช้อารมณ์ยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเองและให้อภัยข้อผิดพลาดของคนอื่นหลายคนประสบปัญหาเรื่องการเงินหนี้สินหรือไม่สามารถเก็บเงินทั้งที่รายได้อาจไม่ได้น้อยนัก ปัญหาส่วนใหญ่เกิดจากความโลภอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ซื้อของที่ไม่จำเป็นเพราะเห็นคนอื่นมีหรือหลงเชื่อโฆษณาว่าของแพงคือของดีคิดว่าซื้อแล้วจะมีความสุขบางคนใช้เงินเพื่อแสดงความเหนือกว่าหรือเพื่อให้คนอื่นยกย่องทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ได้ร่ำรวยการจัดการเงินที่ดีเริ่มจาก การชนะความโลภรู้จักพอและใช้จ่ายอย่างมีสติ ความสัมพันธ์รักไม่สมบูรณ์ไม่ได้เกิดจากความไม่รักกันแต่เกิดจากศัตรูภายในที่ทำลายโกรธง่ายพูดจาทิ่มแทงไม่ยอมให้อภัยเก็บความผิดของอีกฝ่ายไว้นานโลภความสนใจอยากให้ฝ่ายตรงข้ามทุ่มเททั้งหมด แต่ไม่ให้เวลาหรือคิดว่ารักกันแล้ว ต้องเข้าใจกันโดยไม่ต้องพูดต้องทำตามใจเราอิจฉาหวงแหนไม่ไว้ใจคอยควบคุมคอยสงสัยจนอีกฝ่ายอาจไม่ยอมปรับตัวความสัมพันธ์ที่ดีต้องรู้จักศัตรูภายในของตัวเองไม่ปล่อยให้มันทำลายสิ่งดีๆพูดคุยด้วยเหตุผลไม่ใช้อารมณ์ให้เวลาและเคารพซึ่งกันและกัน หลายปีผ่านไปวิชิตทำหน้าที่เป็นครูฝึกทหารด้วยความทุ่มเทไม่เพียงสอนวิชาการรบแต่สอนการควบคุมจิตใจการรู้จักศัตรูภายในทหารที่เขาฝึกไม่เพียงแข็งแกร่งแต่มีสติมีปัญญาไม่รีบร้อนไม่หุนหันพลันแล่นหลายครั้งที่กองทัพโกศล ต้องออกรบทหารของเขามักชนะไม่ใช่เพราะกำลังมากกว่าศัตรูแต่เพราะมีสติมากกว่าชื่อเสียงของวิชิตค่อยๆกลับมาแต่คนที่กลับมานี้ไม่เหมือนคนเก่าเขาไม่โอ้อวดเมื่อทหารชนะเขากล่าวชมโดยไม่อ้างว่าตัวเองเป็นเหตุ แม้เกิดเรื่องไม่ดีเขาก็ไม่โกรธไม่ท้อแท้มีความพอใจในสิ่งที่มีไม่อยากได้ตำแหน่งหรือชื่อเสียงเพิ่มเมื่ออายุ 60 ปีเขากลายเป็นผู้อาวุโสที่ทุกคนเคารพนับถือไม่ใช่เพราะความแข็งแกร่งแต่เพราะความฉลาดวันหนึ่งมีข่าวว่าแม่ทัพอังคผู้เคยชนะวิชิตมาเยือนเมืองโกศลทหารหลายคนกังวลแต่วิชิตขอพบแม่ทัพอังคะด้วยตัวเองทั้งสองพบกันที่สวนนอกเมืองแม่ทัพอังคะประหลาดใจที่เห็นวิชิตเปลี่ยนไปมากคราวก่อนเต็มไปด้วยความโกรธแต่ตอนนี้สงบมาก วิชิตยิ้มและกล่าวว่าข้าสู้กับท่านในวันนั้นวันนี้ข้าขอขอบคุณท่านใช่ท่านทำให้ข้าแพ้ทำให้ข้าเสียชื่อเสียงแต่ท่านก็สอนบทเรียนสำคัญที่สุด ในชีวิตข้าศัตรูที่แท้จริงไม่ได้อยู่ข้างนอกแต่คือศัตรูภายในใจของข้าแม่ทัพอังคซาบซึ้งใจและเห็นว่าท่านเป็นนักรบที่แท้จริงเพราะสามารถเอาชนะศัตรูที่แกร่งที่สุดคือศัตรูภายในของตัวเองทั้งสองคุยกันแบ่งปันประสบการณ์กลายเป็นเพื่อนแทนศัตรู เมื่อวิชิตเสียชีวิตผู้คนมากมายมาส่งเขาทิ้งมรดกอันยิ่งใหญ่ไว้ไม่ใช่ชัยชนะบนสนามรบแต่คือคำสอนเรื่องการเอาชนะศัตรูภายในศัตรูภายใน5ตัวนี้ ความโกรธความโลภความหลงความริษยาและความมานะ ยังคงอยู่ในจิตใจมนุษย์ทุกยุคทุกสมัยและยังทำลายชีวิตคนเหมือนเดิม ลองถามตัวเองดูว่าเราเคยให้ศัตรูภายในควบคุมการตัดสินใจของเราหรือไม่เรื่องร้ายที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเกิดจากตัวเราเองหรือคนอื่นเราเคยโกรธแล้วพูดสิ่งที่เสียใจภายหลังหรือไม่เราเคยโลภจนซื้อของที่ไม่จำเป็นทำให้เกิดปัญหาทางการเงินเราเคยหลงคิดว่าสิ่งใดจะทำให้มีความสุขแต่พอได้มาก็ไม่เป็นเช่นนั้นเราเคยอิจฉาคนอื่นจนไม่พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีเราเคยหยิ่งจนทำผิดพลาดใหญ่แล้วเสียใจ หรือไม่หากคำตอบคือใช่แสดงว่า เราก็มีศัตรูภายในทั้ง5ตัวเช่นกันแต่ไม่ต้องกังวลทุกคนมีหมดไม่มีใครสมบูรณ์แบบ สิ่งสำคัญคือเราสังเกตมันหรือไม่รู้หรือไม่ว่าศัตรูภายในกำลังทำงานและพร้อมเริ่มเอาชนะมันหรือไม่การเอาชนะศัตรูภายในไม่ได้เริ่มด้วยการทำสิ่งยิ่งใหญ่ แต่เริ่มจากการสังเกตเล็กๆในชีวิตประจำวันวันนี้หากรู้สึกโกรธให้หยุดหายใจลึกๆ3ครั้งแล้วค่อยพูดค่อยทำหากอยากซื้ออะไรให้ถามตัวเองว่าต้องการจริงหรือเพียงความอยากรอ 2-3 วันถ้ายังอยากค่อยซื้อวันนี้เห็นคนอื่นประสบความสำเร็จลองยินดีด้วยแทนที่จะอิจฉาวันนี้มีใครให้คำแนะนำฟังก่อนแม้เขาอายุน้อยหรือตำแหน่งต่ำวันนี้ทำผิดลองยอมรับและขอโทษโดยไม่แก่ ห่อตัว หากทำวันละนิดละหน่อยชีวิตจะเปลี่ยนแปลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปเมื่อเราเอาชนะความโกรธได้ความสัมพันธ์รอบตัวจะดีขึ้นเมื่อเอาชนะความโลภจะพอใจในสิ่งที่มีและมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นเมื่อเอาชนะความหลงจะเห็นความจริงชัดเจนและตัดสินใจถูกต้องมากขึ้นเมื่อเอาชนะความริษยาจะมีความสุขมากขึ้นแม้สถานการณ์เหมือนเดิม และเมื่อเอาชนะความมานะจะเรียนรู้และเติบโตเร็วขึ้นมีคนอยากอยู่ใกล้ เมื่อรวมทั้งหมดแล้วชีวิตจะเบาขึ้นสบายขึ้นมีความสุขขึ้นไม่ต้องต่อสู้กับคนอื่นอีกเพราะเรากำลังเอาชนะศัตรูที่แท้จริงคือศัตรูภายในตัวเองศัตรูภายในนี้อันตรายกว่าศัตรูภายนอกหลายเท่าเพราะอยู่กับเราตลอดเวลาทำงานไม่หยุดและเราไม่รู้ตัวพระพุทธเจ้าสอนให้รู้จักสังเกตศัตรูภายในและเอาชนะด้วยสติปัญญาไม่ใช่กำจัดแต่ควบคุมไม่ให้มันควบคุมเราชัยชนะที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การชนะผู้อื่น แต่การชนะตัวเอง นักรบที่แท้จริงไม่ใช่คนสู้กับศัตรูภายนอกเก่งแต่คือคนที่สู้กับศัตรูภายในได้วิชิต เรียนรู้บทเรียนนี้ด้วยความเจ็บปวดพ่ายแพ้และอับอายแต่เรามีโอกาสเรียนรู้จากเรื่องราวของเขาโดยไม่ต้องผ่านความเจ็บปวดเช่นนั้นเริ่มตั้งแต่วันนี้สังเกตจิตใจตัวเองรู้จักศัตรูภายในและเอาชนะมันทีละนิดชีวิตจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนจำไว้เสมอศัตรูที่อันตรายที่สุดอยู่ภายในแต่หากเอาชนะได้เราจะเป็นอิสระอย่างแท้จริง และนั่นคือความสงบสุขความสุขที่ยั่งยืนไม่มีสิ่งใดพรากไปได้ขอให้ทุกคนมีกำลังใจมีสติปัญญาและความอดทนในการฝึกฝนจิตใจเพราะการเอาชนะศัตรูภายในคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต